สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาชวนตกแต่ง planner กัน เทปนะคะเราจะใช้เป็นของ Post-it Note ดี ไอ วาย นะคะ ส่วนสติกเกอร์เราก็ใช้เป็นของ Love You Luna Sticker นะคะ ทุกคนก็ลองหาสติกเกอร์ที่ตัวเองชอบแล้วก็เอามาแปะตกแต่งแบบนี้ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะบางวันเราจะแปะสติกเกอร์ทับไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูเพิ่มความน่ารักขึ้นมานะคะ ส่วนวันที่ สิบสอง สิงหานะคะ ก็จะเป็นวันแม่ทุกคนก็อย่าลืมบอกรักคุณแม่กันด้วยนะคะ แปะแปะไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะคะ ส่วนเรานะคะก็จะเน้นแปะเยอะๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราชอบนะคะ พิกัดสมุดนะคะ ร้าน Lemon Stationery นะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ น่ารักมากๆเลย